เอ๊ะทายแล้วเนี่ย
ปิ๊บปิ๊บปิ๊บ
ตบมือตบมือ
มากินเนื้อว่า
ปล่อยปล่อยปล่อยเมียก่อนแล้วตบมือ
อ๊บอ่ามากินเนื้อเลย
แม่จ๋า แม่มาแล้ว
มากินเนื้อแล้ว
หาแม่มาแล้ว
เอา เนื้อมากิน
แม่มาแล้วแม่จ๋ามาแล้ว
กินเนื้อเลย
หาแม่จ๋ามาแล้ว
เอาเนื้อมาเลี้ยง เอา
หาแม่จ๋ามาแล
กินเนื้อเลย้
ว
กินบ่ละเนี่ย
แม่จ๋ามาแล้วเย็นต้องกินห้ำ
เสียงบ่กินเนื้อดอกเว้ย
เย็นตัวใดที่มันเคยกินมันก็กิน
แต่ปลาซิวมันกิน
ขึ้นมาบ่มาแล้วตัวนั้น
ไหน
ปลาซิว
ซิวกิน
หาแม่จ๋ามาแล้ว
เอากินเนื้อ
แม่จ๋ามาแล้ว
โอ้มาอยู่
เลี้ยงปลาพี่น้องเลี้ยงปลา พอดีน้ำมันแห้งน้ำแห้งอยู่หน้าเจ้าของก็เลยเอาปลามาปล่อยนี่ ให้มันหลอดเพราะอยู่หน้าบ่มีน้ำมื้อนี้เอาห้ำมาให้ปลากินเด้อพี่น้องเด้อ
มาแล้วมาแล้ว กินเนื้อเลย
ถ่ายคลิปถ่ายคลิปถ่ายคลิป เออเอาปลามาปล่อยก็เอาอาหารมาให้มัน แม่จ๋ามาแล้ว
พอปลามาปล่อย ปลาแข็ง
ปลาเข็ง ปลาเข็งปลานิ่นนะนะปลานิ่นน้อย
มาเป็นพร้อมมา
มาอยู่นะ
ไปห้ามมันกินพอมันกิน
เออให้พี่น้อง
มันกินห้าม
ขึ้นมาบัน